มันก็ได้อยู่นะ เนี่ย จ้ะ เราก็ใส่กระปุกเลยนี่เอาไว้กรอบเอาไปแกงไม่ได้เนี่ยมันไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรหรอก แล้วก็เทน้ำออกมา แล้วก็เปิดฝาแล้วก็เทอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ ง่ายๆเอง
ថ្ងៃកំមុំអាណាមានដៃកៅកូនក្មេងថ្ងៃទៅវិញមកមកទេពូពាន់ទៅវិញ
ពូនេះ
ហាមជី
បាយណា
អឺ
ខ្ញុំមិនថា យកខ្លង មកយកអាតូចហ្នឹងឡោះ
ពូពាន់ ទៅវិញ អាស្វាយហ្នឹងបងថា1គីឡូ20បាតអូស្វាយកែលមៀនយូររួចឈឺដៃវិញនឹងអាដឹកមកក្រុង
ជាមួយអាស្វាយអីម្យ៉ាងទៀតមានតែពីរប្រភេទទេ
អឺ
គឺអានោះបើតាមតែមើលរូបរាង
អានោះដឹងបើ
ស្រួយអត់យូរទេវាស្រួយ
ដែល
ដល់ពេលអត់ហ៊ាន យក
น้ำดอกไม้บรรจูหรือสวยๆแต่ซอสัก
អត់ហ៊ានបន្ថយយកទេពីព្រោះ
យ៉ាងតែតលេងទិញបាន50បាត
តែអានេះមក
50បាតកន្លះក្រុង
ចង់ឲ្យលុយយាយមើល
ថ្លៃទេ
ថ្ងៃអត់ដឹងរហូតថ្ងៃទៅដឹងថ្ងៃប្រាក់
50បាត3តង់50បាត
អូថ្ងៃនេះបើកលុយថ្ងៃខ្ញុំទៅបាត់
ចាយប្រា
ញ៉ាអីញ៉ាអត់ប្រាប់
ញ៉ាដូរកបាល់មួយមករៀល
ពាន់
ប្រាប់តកែថាឲ្យអង្គប៉ាវហើយកូនចៅទៅឡែមហើយវាមួយទៅក្រុមហ៊ុនគេថាឲ្យអង្គប៉ាវខ្ញុំមកហើយមកហើយលោកថ្ងៃណាថ្ងៃណាគាត់ចែកខ្ញុំបានមកក្នុង TikTok សួរមក
អូខ្ញុំគេបានអង្គប៉ាវតែយូរណាស់
សួរមកមកដូគោដឹកចាប់กินข้าวបាន
ได้ ไอ้ใจแรก ตีนึงอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาดักปลากันนะครับ มองในติ๊กๆอยู่ นี่เหยื่อนะอาจจะเป็นกะปิอะไรก็ได้ปลาก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ได้เอากะปิมา ตับไก่เรือนะตับไก่กินกับข้าวเสร็จเรือก็เอามาดัก ได้หมดเลย <coughs> ได้กะปิก็ยิ่งดีนะ มันก็ไม่ได้ไปเสียต้นทุนอะไรครับ มันก็แค่ของที่เราหาง่ายเก็บง่าย ขวดที่เขาทิ้งกัน ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ได้บาทเดียวเรามาดักเล่นๆกัน10 ขวด 20 ขวดยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ปลาเยอะครับ แล้วแต่เรา แต่เนี่ยผมก็ทำเล่นๆไป 4-5 ตัว พักเที่ยง มันมีเวลาเยอะดักเล่นๆก็ได้เอาไปกรอบ กรอบอร่อยนะปลาซิวนะครับ ดักก็ง่ายอยู่ไม่ได้อะไรมากเอาไปจมในน้ำนั่นแหละ ถ้ามันขี้เกียจลงน้ำก็ใช้นี่แหละดาม ใส่ลงไปจมนิดนึง เติมหมดติ๊กๆนู่นก็ทอดไปลง จมนิดหน่อยก็ได้แล้วก็ค่อยๆไว้ เดี๋ยวมันได้กลิ่นเยอะมันก็เข้ามา ประมาณนี้แหละแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ ไปต่อ เดี๋ยวก่อน เอาไป ไปใกล้บ้าน ให้มันจมหน่อย แล้วก็มัดกับ ต้นหญ้าอะไรก็ได้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันลอยไปไกลแล้วคือเก็บลงไปเอา อย่างนี้แหละ ถ้าขวดยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีนะ แต่ผมไม่ได้เอาขวดใหญ่มานะตรงนี้ก็ทำเลยดีแต่ตรงนี้ทำ จม แล้วก็มัดอย่างนี้ไว้ มัดไม่ใช่เราไม่ให้ขวดมันลอยไปไกลเฉยๆโอเค นี่ก็เดี๋ยวดักต่อ แล้วค่อยมาดูกันนะเดี๋ยวตอนยกเดี๋ยวจะ ค่อยมาดูกันมันล่นกันว่ามันได้ดีไหมได้จริงไหมโอเค ตอนนี้ก็มาดูกันนะครับก็เพิ่งจะดักมาตอนเที่ยงเองตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม ก็มาดูเผื่อว่ามันเข้าแต่ข้างคืนน่าจะเข้าเยอะกว่านะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ออด เจอมัน ไม่เหมือนนะ ก็อันนี้ก็คืออยู่นะอาจจะ <laughs> มันก็ได้นะ เนี่ย จ้ะ เราก็ใส่กระปุกเลยนี่เอาไว้กรอบเอาไว้แกงไม่ได้เนี่ยมันไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรหรอก แล้วเทน้ำออกมา แล้วก็เปิดฝาแล้วก็เทอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ ง่ายๆเอง เนี่ยถ้าเหยื่อมันเลือกก็เอาใส่กับดักไม้ได้เลยเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูใหม่ อันนี้เพิ่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ พอดีปลาซิวมันเยอะแต่เราไม่รู้ทำไงได้ก็ทำอย่างนี้เล่นๆไปไม่ต้องไปซื้อของให้เปลืองตังค์ทำไม เหยื่อเรือก็ใส่แล้วก็จมทิ้งไว้เหมือนเดิมนะ ต้องอะไรมาก ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ แต่มันก็ติดอีก เอาไปดูอันนู้นอีก อันนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ ต้องให้เข้า เดี๋ยวเอาไปใส่ตรงที่มัน
เอาไปที่นั่นอะ
เอาไปวางตรงนู้นดีกว่า